วันนี้อยู่กับคันนี้ครับ Corolla Cross ตัวนี้นะพี่เป็นตัว GR Sport ครับตัวท็อปสุดเลยนะคันนี้ ไปออกใหม่ครับเกือบ1.3 ล้านนะพี่ตอนนี้เราขายเพียง 1 ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วถ้าพี่นำแบงค์10มานะครับใช้เป็นส่วนลดอีก 100,000ครับคันนี้เหลือเพียง 900,000 กว่าบาทนะครับเป็นรถปี 2024 นะเลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กว่าเท่านั้นนะครับรถปีเดียวไมล์ 20,000 ครับวิ่งน้อยมาก ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องไฮบริดนั่นเองประหยัดน้ำมันมากนะตัวนี้ ผ่อนงวดเริ่มต้นถ้าฟรีดาวน์งวดเริ่มถ้าฟรีดาวน์งวดเริ่มต้นหมื่นกลางๆเท่านั้นนะคันนี้อ่ะและมาดูพี่คันนี้ให้กันบ้าง กระจังหน้าครับเป็นแบบลายรังผึ้งนะครับ แล้วก็กล้องมองรอบคันพร้อมโตโยต้าโลโก้แบบนี้นะโลโก้โตโยต้าสีดำสวยๆเลยครับคันนี้อ่ะตรงโลโก้เขาจะดูแบบดีไซน์มีพิเศษกว่าเพื่อนนะพี่ ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ และคันนี้ให้เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องรอบคันพี่ไม่ได้มีแค่กล้องหน้ากล้องรอบคัน 360 องศาเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ 4 จุดแล้วพี่สำหรับใครนะที่ กลัวขี่ชนพี่ ถ้าพี่ไม่ขี่เร็วจริงๆ พี่ไม่ต้องกลัวเลยพี่ว่ามันจะชนนะ เพราะเซ็นเซอร์รอบคันเลย ถ้าขี่มันจะชนมันก็ร้องดังเตือนอยู่แล้วพี่อ่ะทางที่ดีก็อย่าขี่เร็วเกินไป และคันนี้ครับมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์กับไฟ Daytime Running Light สว่างๆอย่างนี้เลยนะพี่ เปิดตอนกลางคืนนี่มีตาแตกครับ และส่วนคันนี้มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย อ่ะ ส่วนล้อแม็กคันนี้ครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะ เป็นล้อแม็กสี two-tone ขอบ 18 นี่เป็นสีดำตัดเงินแบบนี้ พร้อมกับยางมิชลินนะ แค่ยางมิชลินกับนี่ก็คุ้มแล้วพี่ ไปซื้อใหม่นะสี่เส้นไม่ใช่ถูกๆนะครับแค่ยางนี่เขาคุ้มโคตรๆแล้วครับ แล้วได้ปีใหม่ไปด้วย ส่วนตัวเครื่องก็เป็นตัว HEV นะเขาก็จะนี่มีความดีไซน์เป็นเอกลักษณ์กว่าเพื่อนนะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะมันจะตัวหนังสืออีกแบบหนึ่งนะ คันนี้ดีไซน์แบบสวยมาก และตรงกระจกตรงนี้กระจกมีไฟเลี้ยว LED ให้เป็นกระจกสีดำตามสไตล์ตัวท็อปรถใหม่สมัยนี้พี่กระจกดำทั้งนั้นนะ แล้วก็มีกล้อง LaneWatch อยู่ตรงนี้อ่ะ คันนี้ครับระบบกุญแจแบบ keyless สัมผัสนะครับพี่ สัมผัสตรงนี้ปลดล็อกรถได้เลย ไม่ต้องจับกุญแจขึ้นมากดนะ ขอแค่กุญแจอยู่ในรัศมีและได้กันรอยมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมแบบนี้ มาดูที่ภายในตัวรถกันบ้าง คันนี้ครับ มาพร้อมกับการตกแต่งด้วยหนังสีดำด้วยความเรียบหรูแบบนี้นะ แล้วก็เป็นด้ายสีเทาครับ ปรับกระจกไฟฟ้าแบบหมุนโยกครับ แล้วก็คันนี้พี่นี่ปรับระดับไฟได้นะ เรียบร้อย หน้าจอเป็นแบบ นี้แล้วนะ ไม่ใช่หน้าจอเรือนไมล์นะพี่ ตรงนี้ตรงกลางมีหน้าจอทัชสกรีนให้ใหญ่ๆอีก ส่วนคันนี้นะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี cruise control มีโหมดต่างๆ ให้ควบคุมความเร็ว ระบบความปลอดภัยต่างๆ พี่คันนี้ อัดแน่นในคันเดียวครับผม โคตรคุ้มครับ แล้วก็แน่นอนพี่ฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นระบบพื้นฐานที่ใครๆก็ใช้กันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ถัดเพลงถัดไปเพลงย้อนกลับเนาะหรือจะพูดเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง แล้วก็รับสายวางสายครับผม คันนี้แอร์เป็นแบบปรับออโต้ได้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตรงนี้พี่ก็สามารถวางโทรศัพท์ที่มี MagSafe ชาร์จแบตได้เลย แล้วก็โหมดก็จะมีนี่ EV Mode Drive Mode ระบบเกียร์ออโต้แล้วคันนี้ก็เบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะพี่ ตรงนี้วางแก้วน้ำได้อีก 2 จุด ส่วนเก๊ะเก็บของก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อ่ะ ส่วนคันนี้ได้เบาะหนังสีดำทั้งคันครับ ตรงพนักพิงที่หัวมีตัว GR ให้แบบนี้ปรับเบาะไฟฟ้าได้เรียบร้อยนะตัวนี้ ตรงที่บังแดดก็มี ยันพร้อมไฟแบบนี้นะครับ เลื่อนปุ๊บไฟเปิดปั๊บนะ ถ้าปิดไฟก็จะดับไปด้วยอ่ะ เป็นไฟสีขาวพี่ ถือว่าดีนะไฟสีขาว มันทำให้สีไม่เพี้ยนเนาะตอนดูนู่นดูนี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะ และคันนี้มีซันรูฟให้ด้านบนด้วยนะครับ ถ้าเปิดก็จะทำให้รถดูปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะ สวยมาก แล้วเดี๋ยวมาดูที่ ด้านหลังบ้าง ด้านหลังของเขานะครับก็ จะมีแอร์หลังมาให้ 2 จุดพร้อมช่องเสียบ USB อยู่ด้านล่างนะพี่อาจจะมืดๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้สามารถรองแขนได้ เดี๋ยวเอาออกมาแป๊บหนึ่ง นี่ ล็อกอยู่ทรงนะครับ มีที่วางแก้วน้ำอีก 2 จุด เข้าไปนั่งสบายนะ ลองนั่งให้ดู แล้วก็อิงแขนให้ดูแบบนี้เลย พอดีเป๊ะครับสูง 175 ไม่เมื่อยแขน พอดีเข้าทรงเลย พับเข้าไป ได้เรียบร้อย คราวนี้วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้อีก วางได้รวมๆแค่ด้านหลังก็ฟังได้4จุดแล้วพี่ กินกันจนอิ่มอะ แล้วดูที่อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า กดแล้วก็เด้งขึ้นมาเองเลย ไม่เมื่อยมือ ที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยตอนกลางคืน ไม่มืด ก็ตรงนี้สามารถเปิดได้ มีช่องเก็บอะไรให้นะครับ เอาไปให้ครบๆพี่ ตรงนี้ก็ดึงออกมาได้นะ สามารถปิดได้ตอนใส่ของล็อกไว้ได้ ตอนนี้ เราไม่ได้ล็อกไว้ เบาะก็สามารถพับได้ครับ เพิ่มพื้นที่การเก็บของ ส่วนตอนปิดก็แค่กดปุ่ม ปิดแค่นี้ อ่ะ ดูที่ช่อง นี้บ้าง ตัวนี้นะครับ ช่องเก็บสัมภาระ หน้านะ เป็นช่องเก็บเอกสาร เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อย นี่ ช่องเก็บเอกสารก็ใหญ่พอสมควรครับ ส่วนตัวนี้ได้เป็น ของเดิมโตโยต้าครับ แถมมาให้ ยังไม่หายนะ นี่ชื่อเจ้าของเก่ายังอยู่เลย แกะออกได้พี่ อ่ะ แล้วก็พวกคู่มือรถก็มีมาให้เหมือนเดิมนะ อยู่นี่ มีมาให้ครบครับผม ส่วนปรับเบาะนะพี่มันเป็นไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียวนะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ยังเป็นปรับแมนนวลอยู่ ไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้ก็ ดูนี่มีไฟเหมือนกันไหม นี่มีไฟเหมือนกันนะ โอเคเฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่ให้ที่เก็บแว่น ไม่ให้แว่นกันแดดมา ไม่ให้ที่เก็บแว่นกันแดดมา เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันเพิ่ม มาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะ เปิดห้องเครื่องให้ดูกันหน่อย นี่คันนี้ลืมบอกพี่คันนี้นะปรับน้ำฝนออโต้นะพี่สำหรับใครนะพี่ขับรถตอนฝนตกบ่อยๆนะคันนี้ไม่ต้องเมื่อยมือไปกดปรับระดับพี่สามารถปัดฝนแบบออโต้ได้เลยมันจะวัดระดับน้ำตรงกระจกด้านหน้าเนาะแล้วมันก็จะปัดให้อัตโนมัติพี่ ความเร็วความแรงไม่ต้องไปกำหนดมันมันทำให้เอง เบ็ดเสร็จทุกอย่างอ่ะแล้วมาดูที่ห้องเครื่องกันบ้าง ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะ ดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้นะห้องเครื่องก็ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถเรานะพี่รับประกันโครงสร้างเดิมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับพี่ใครซื้อรถมือสองกลัวโดนย้อมแมวนะมาร้านเราไม่ต้องกลัวเลยเพราะร้านเรานะครับมีรับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้มาอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยพี่รับรองแล้วระยะยาวนะคุ้มมากไม่กินน้ำมันประหยัดเงินไปอีกหลายเดือนพี่อ่ะแบตใช้ได้ยาวๆมีประกันให้สูงสุด3ปีนะครับรถเรา รับประกันทุกคันครับผม อ่ะแล้วสำหรับใครนะที่ชอบคันนี้พี่เดี๋ยวให้ดูภายในเพิ่มก่อนจากรายยังไม่ได้ให้ดูใกล้ๆเลยนะ นี่ให้ดูนะน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สวยๆนะแผงกันความร้อนใหม่ๆพี่ไม่มีปิไม่มีเปิดนะให้ดูแบบนี้เลย แล้วก็นี่ห้องเครื่อง สภาพสวยๆครับซอกเล็กๆน้อยๆนะเราทำความสะอาดให้ใหม่หมดจดพี่ นี่หรือใครซื้อไปอีกรอบนะพี่เดี๋ยวเราล้างให้ทำความสะอาดให้อีกรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คแบตเตอรี่ให้หมดทุกอย่างพี่ก่อนส่งมอบนะไม่ต้องกลัวว่าจะได้รถเปื้อนกลับไปนะฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเราไม่ให้มีกลับไปเลยแต่ถ้าลูกค้ากลับไปเดี๋ยวก็มีฝุ่นอยู่ดีอ่ะหยอกครับสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะใครอยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครดูจนจบก็ขอบคุณมากครับฝากกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆและไลฟ์สดนะมีอัปเดตรถให้ดูทุกวันพี่วันละ 2-3 รอบอย่างที่บอกเลยเช้าเที่ยงเย็นอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ